สบายดีทุกคน มื้อนี้มาหาหน่อไม้ขมอีกแล้วบ่ค่อยค่อยขุดหน่อไม้ขมบ่ทันค่อยเมื่อยแฮง โคตรออกหลายเมื่อวานบ่มีผู้ใดมามื้อนี้มาจนเต็มเลยหน่อไม้มื้อนี้นี่ดวงนี้ ว่าไงธงข่อยนะ เต็มแล้วธงนะ ไก่ที่เต็มแล้วแต่ว่าหน่อไม้นี่คือโคตรหลายบ่ค่อยสิเลาะหาขุดขุดบ่ทันแหม โคตรออกหลายเลย มื้อนี้จ่อยมาผู้เดียวเนี่ย ขุดบ่ทันเนี่ย เมื่อวานก็ฝนตกมา แล้วเมื่อวานก็บ่มีคนมาหาอีก มื้อนี้มาจนว่ามื้อซืนหันเขาก็มาหาดิ อันนี้คือหน่อไม้ขมเด้ออยู่บ้านข่อยอะเฮ็ดกินจังไดก็ขมคือเก่า ผู้ใดบ่มักกินขมก็คือกินบ่ได้ หน่อไม้คือโคตรหลาย อันนี้ขุดบ่ทันแล้วตอนช่วงมันบ่ออกก็บ่ออกช่วงมันออกมาก็แบบนี้แหละ เขาสิมาขุดสู้มือแต่มันก็ออกสู้มือแหม เมื่อวานก่อนเขาก็มาแต่เมื่อวานนี่บ่มีผู้ใดมาแหม แล้วมื้อนี้หน่อไม้ก็ออกเต็มเลย เมื่อยขุด เมื่อยขุดแล้ว ขุดจังใดก็บ่หมด หาจังใดก็บ่หมดเพราะมันโคตรมีหลาย เบิ่งทุกคนบ่อนอะไรก็มีเฮิงมานี่ ตอนมันบ่ออกไหม หาจังใดก็บ่ออกพอฝนตกมา คือมีคนนี้ข่อยก็ขุดหน่อบ่ทันทุกคนนักถงนะบ่หลอนถงถงหน่อนี่จนสิเต็มเลยปดไว้ก่อนเดี๋ยวสิไปลองหาขุดหน่อกัน แล้วจะมาเอาถงบ่มีผู้ใดเอาดอกฟ้านี่แหละ นี่หน่อใหม่ก็ว่างนี่แหละ อันนี้ก็ถงหน่อใหม่ไหมหน่อใหม่จะเต็มถงแล้วแต่ว่ายังบ่หมดเด้อโคตรมีหลายอ้าย อืมข่อยเกาะถงตัวเองบัดนี้เฮ้ย อืมตีนเกาะถงตัวเองมาบัดนี้ หาอย่าง ขุดหน่อไม้ขมกัน หน่อไม้ยามนี่คือโคตรออกหลายเลย หากินจังไดก็บ่หมดเอาจังไดก็บ่หมดมาหาสู้มือแต่ก็ออกสู้มือ มาเอาสู้มือแต่ว่าก็มา <laughs> ก็มีสู้มือโอ้ยให้จังไดนะกินบัดนี้จะให้หมดนะ ช่วงที่มันบ่ออกให้มาหาสู้มือก็บ่ออก เฮิงๆมาหาก็บ่ออกช่วงที่มันออกมานี่คือจังซี่แหละอยู่นี่มีสามอันถูกไหม มีสามดวงเลย หืม มันไม่ได้ออกตามกกมันเลยทุกคนออกตามหากเลย หากมันไปฮอดแสมมีหน่อไปฮอดหัน หน่อไม้นี่มันไม่ได้ออกตามกกเด้อ นี่ใส่เบิ่งมากกมัน จังซี่แหละ กกหน่อไม้นี่ ที่เห็นเขียวๆพวกนี้มันกกมันหมดเลย มันกกขึ้นสูงจังซี่นะ อันนี้คือกกหน่อไม้ ส่วนหน่อไม้แค่มันออกตามหาก หากมันไปฮอดแสมนะออกไปฮอดหัน เฮิงมาดวงหน่อยบ่เอาแล้วบัดนี้ซอกเอาแต่ดวงเหยื่อ เมื่อยแล้ว ไปมาผู้เดียวโอ้ยแบบวันนี้ไหม อุ้ยมีสองอันอยู่ติดกัน พวกเจ้า โอ้ย กูจึงได้แล้วให้มันหมดแบบนี้ อันนี้แหละช่วงที่มันออกลายอ่ะ มันออกตามหากไม่หากมันยาวไปฮอดใส่มันก็ออกไปฮอดหั่น เมื่อวานนี่เขาบ่มาหาแต่ว่าเมื่อก่อนหันเขาก็มาหา แต่ว่าคนมาหาตลอดแต่ว่าออกตลอด <laughs> ช่วงที่มันบ่ออกคือว่าแหละหาจังไดก็บ่ออกช่วงที่มันออกมาหาจังไดก็บ่หมด เอาจังไดก็บ่หมดกินจังไดก็บ่หมด บ้านเฮาบ่มีตลาดคันมีตลาดนี่สิเอาไปขายอยู่ อันนี้จะเอาไปกินซื่อๆ เลาะต่อไป อุ้ยแถวนี้คือว่าหอยเขาขุดแล้วขุดเมื่อวานบ่วะนี่นี่แถวนี้ก็มีไหม โอ้โคตรมีหลายทุกคน ค่อยพูดนะจะจะขุดวันใดเฮิงมา โอ้พวกอันนี้มาโคตรคักเลยเขาเดียเขาได้เหยียบมันหอนมันหากำลังออก <laughs> เดี๋ยวใช้เบิ่ง นี่หอนกำลังออกมาเขาได้เหยียบ นี่ ช่วงนี้มันขมแล้วพอมันออกหลายค่ะช่วงที่มันออกหน่อยหันหวานก็ ช่วงนี้มันออกหลายแล้วโคตรขมเลยคนก็เลยบ่ค่อยมาหาปานใด หาไปก็บ่ค่อยมีคนอยากกินมันขม โคตรขมเลยแหละเขาจะต้มกินหนำมันก็ขมสมกับคำว่าหน่อไม้ขม ผู้ใดบ่มักกินขมก็คือกินบ่ได้ โอ้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนฮ้อนโคตรฮ้อนโคตรเพราะว่า มันฮ้อนย้อนว่า เฮาเมื่อยไหมเมื่อยขุดหน่อนี่ล่ะ แถวนี้คือบ่มีล่ะ อ๋อนี่อยู่เท่ง แม่ทุกคนนี่ดวงหนึ่ง ห่านดวงหนึ่ง โอ้ย แบบมันออกมาคือออกหลายคัก โอ้ ช่วงที่มันบ่ออกหาจังไหนก็บ่ออก ช่วงที่มันออกก็คือจังซี่แหละนี่ โคตรหลายกินจังไหนล่ะให้หมด นั่นหนึ่งก็ไก่สิหมดฤดูมันแล้วเด้ไก่สิหมดฤดูที่มันออกแล้ว มันก็เลยออกหลายเลย โอ้ เมื่อย เอาไปใส่ถุงก่อน ใส่ถุงแล้วก็เลาะหาต่อ บ้านพวกเจ้ามีคือกันบ่หน่อไม้ขม บ้านข่อยมีหลาย ช่วงนี้มันฝนตกแล้วออกโคตรหลายเลยแหละ ตัดก่อน ถุงอยู่นี่ หาต่อ เกือบกระถือหยากก็หึงมาเมื่อยแล้วเกือบกับบ่อยากถือ หยากจังซี่แล้วมีแต่ขี้ข่วยเบิ่งมา ถิ่มไปพุ่น เมื่อยแฮง เมื่อยคักเมื่อยแหน่แท้บัดนี้นะ ขุดหน่อบ่ทันแท้ๆ <laughs> ขุดจังได๋ให้มันทัน หน่อออกโคตรหลายเลย ช่วงที่มันบ่ออกมาหาจังได๋ก็บ่ออก ช่วงที่มันออกก็คือแบบที่เห็นนี่ล่ะ ขุดจังได๋ก็บ่หมด เอาจังได๋ก็บ่หมด โคตรหลาย แถวนี้มันแถวเฮาเลาะเมื่อกี้บ่วะ คือบ่มี แม่นอยู่ แถวนี้มันแถวเฮาเลาะเมื่อกี้ ก็เลยบ่มี ไอ้แถวเฮายังบ่เลาะทางเหนือพุ่น สิออกหลาย ผู้ใดเบิ่งกะอย่าจ่มเด้อว่าเวียนหัว เพราะว่าข้อยบ่ได้เบิ่งกล้องเลย ตาข้อยหาเบิ่งแต่หน่อ ตาข้อยบ่ได้เบิ่งกล้องโทรศัพท์เลยเด้ โทรศัพท์ก็มีแต่นำข้อยไปจังซี่แหละ มือหนึ่งจับโทรศัพท์ มือหนึ่งจับแหวกจังซี่ เลาะหาขุดหน่อ เอ๊ะ มันคือบ่เห็นบัดนี้ทางนี้นะ คือบ่ยังจวบวะ มา ขาตั้งกล้องข้อยเอามานำ ข้อยถิ่มเลย <coughs> เมายัง เมาหาขุดหน่อ เพราะว่าฝนกำลังสิตกแหม ยินแต่เสียงฟ้าฮ้อง <coughs> ฝนกำลังสิตกอีกละ โอ้ นี่ นี่ โอ้ ร่วงเยอะอยู่ ถ่ายคลิปก็ยากเด้ พื้นที่โทรศัพท์ก็มีแต่เต็มตลอด เพราะว่าข้อยถ่ายตลอดเนาะ <laughs> เอา อันร่วงเยอะว่ะ ข้อยโคตรฮ้อน เบิ่งแหม เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยตอนนี้นะ ตาข้อยบ่เบิ่งไสเลย ข้อยหาเบิ่งแต่หน่อ โอ้ย แดดออกอีกแล้วบัดนี้ บ่ฝนแล้ว เออ บ่ย่านแล้ว ข้อยไปบัดนี้นะ แดดออกแล้ว เมื่อกี้ย่านฟ้าสิฝนเด้ ต้องฟ้าวแน่ ราคาแหมแหวกนะ อันนี้คือแหวกเด้อ อยู่บ้านเฮาจะใส่แหวกจังซี่แหละ เวลาไปหาหน่อไม้มันสบาย เอามือเดียวขุดก็ได้ แต่ก่อนมาเลาะหาขุดที่ใดก็บ่ออก บัดพอมันออกมาจังซี่แหละ ขุดแนวใดก็บ่หมด <laughs> เดี๋ยวสิเอาไปไว้ก่อนแหละ จั่งหาขุดต่อ เมื่อย พักผ่อนแน่ นี่ดวงนี้ โคตรฮ้อนเลย นี่ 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 เห็นไหม โอ้โห อันนี้คือหน่อไม้ขมที่แท้จริง ฮอดยามที่มันออกมาคือแบบนี้แหละ โคตรหลาย หากินจั่งใดก็บ่หมด อืม ฮ้อน นี่ นี่ทุกคน โคตรหลาย เอาจั่งใดให้มันหมดวะ อันนี้ก็หลาย อยู่ถุงนี่ เห็นไหม อยู่ถุงก็เต็มถุงแล้ว อุ้ย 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 หน่อไม้อะ โคตรมีหลาย เดี๋ยวข้อยสิไปเลาะหาอีก ยังบ่พอ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า เว้าแล้วกะบ๊ายบาย